ติณติณ ติณติณครับ ฮัลโหล จมูกโด่งแล้วเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ยน้องติณติณน่ารักกว่าเด็ก
ฮัลโหล อ่า เออ ก็
แล้ว
น้องหลับแล้วเมื่อกี้น้องลืมตาอืม
ก็
น้องเสร็จ
ลืมตาแต่ว่ายังเข้าดู
โอ้ แล้ว
ดู
สวยอ่ะ แล้วทำไมน้องตินสวยอ่ะเนี่ย
ติณติณครับ น้องติณติณ มามีมาแล้ว สะดุ้งจังเลย สะดุ้งจังเลยลูก หายวันหายคืนนะ ดีขึ้นดีขึ้นนะ ได้กลับบ้านพร้อมกันนะครับ อืม มามีมาแล้ว มามีมาแล้ว เออ ตาแป๋วเลย หายวันหายคืนนะลูก รีบกลับบ้านนะครับ กลับบ้านนะครับ โอ้ย ว้า เด็กชายภาคิน น้องติณติณ แข็งแรงนะ แดดกับพี่มิลินคอยหนูอยู่นะ นะ แข็งแรงแข็งแรงนะลูก มามีมาหาหนูแล้ว แต่หนูแข็งแรงออกไปเจอแดดกับพี่มิลินนะครับ นะครับจ้าเอ เอ๊ะ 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 อืม เด้อ ติณติณ จับมือหน่อยครับ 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 อาจารย์ จับมือหน่อยครับ หายไวๆนะครับ นี่ หิวไหมลูก มัมมัม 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 อืม
จ้าเอ ไปนะลูก พรุ่งนี้เจอกันนะครับ หายไวๆนะครับ บ๊ายบาย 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 จ้าเอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตินติณครับ แดดกับพี่มิลินอยู่ข้างนอก ลูกแข็งแรงแข็งแรงนะ พรุ่งนี้ออกไปอยู่ข้างนอกได้แล้วนะ มามีกับแดดได้ไปไปดูข้างนอกแล้วลูก พี่มิลินก็คอยอยู่นะครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ หิวเปล่า มัมมัม มัมมัม อืม หายไวๆนะลูกแข็งแรงแข็งแรงนะ กลับบ้านพร้อมกันนะครับ พาคิน น้องตินพาคินของพี่มิลิน เจ๊เอ ตะเอ ดึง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  ตะเอ พาคิน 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 แดดกับพี่มิลินอยู่หน้าห้องนะลูก มัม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 หิวหิว มัมมัม เย้ หิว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  จบจบ ฮ่า เย้ เอ จ๊ะเอ จ๊ะเอ ติน ติณครับ อืม กลับบ้านกันนะลูก